คุณนายเปลี่ยนไปสวัสดีจ้า พามาเบิ่งน้ำยางย่อยพี่น้อง ว่ามันเป็นแต่ได้ขายไว้บ่ เบิ่งดู ก็ตะเคืองโปะ ตะคือว่าพี่น้อง ผู้นี้ไข่แน่ เต็มโปแล้วพี่จะได้ขายไว้อยู่ <laughs> หุ่งกะหลายโอ้ พุ่นผู้กรีดพี่น้อง ยุ่งกับพ่อยุ่งโอ้ย วึนวึน เป็นตะคือบ่พี่น้อง จะได้ขายไว้บ่นี่ ตัวดีบ่มีบ่เหรอ น้ำต้นอย่างนี่ คันคือโปหมูนี่ก็สิได้ขายไว้อยู่เด้เนาะ <laughs> ใกล้สิเต็มแล้วพี่น้อง ฝนกระตกเอาบาดนี้ โอ้ย ฝนลงฟ้ามาแตะไสเนาะบาดนี้เนาะเทิงแดดเทิงตกพี่น้อง เออ พอลิ้นลิ้นนี่วะนี่แหม เงือดไหลาย โอ้ สั่น เต็มเปาะโปะ ใกล้สิได้ขายแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้เงินใส่แล้วพี่น้องเอ้ย เต็มโป๊ะอ่องรองแองแรงอยู่น่ะ อืม เป็นตัวใหญ่ๆ นั่นแหละเด้อพี่น้องพามาเบิ่งซื้อดอก ตั้งฝนตกลิ้น ลิ้นกับพ่อบ่พ่อสิเป็นน้ำเป็นตอนโอ้เงืดไหลาย นาย นายฝนป่าแรงพี่น้องเอ้ย กาตกไว้ก็สิตาย ติ่มอ่องรองแองแรงอยู่อั่น อย่างก็เลยใกล้สิได้ขายละใกล้สิได้เงินแล้วพี่น้อง ใกล้ละใกล้ละ นั่นแหละเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามในเด้อจ้า สวัสดีจ้า โศกหมานข้านออนเด้อพี่น้อง